โอเคนะนี่ก็ต้องขอสวัสดีทุกๆคนจริงๆนะซึ่งคือในรอบนี้เนี่ยคือผมจะมาทำการเรียกได้ว่าเป็นการทำคลิปแนะนำเลยกันนะว่าแบบplayer ต่างๆเนี่ยที่สนใจที่จะแบบเล่นเกมนี้นะครับคือควรที่จะใช้แบบปืนอะไรในช่วง rank ไหนอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ในสถานการณ์ต่างๆเนอะซึ่งคือผมได้เตรียมมาทั้งหมด4เซตด้วยกันทั้งหมดเป็น loadout พร้อมกับ setup ที่ดีที่สุดนะครับแต่ว่า ปืนพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นปืนที่ดีด้วยตัวมันเองอยู่แล้วนะครับคือไม่จำเป็นจะต้องใช้ setup ที่แบบผมเตรียมไว้ก็ได้เนอะซึ่งคือในคลิปนี้นะครับผมจะมาทำการเรียกได้ว่าเตรียม4 setup ที่เหมาะที่สุดสำหรับแบบพวกผู้เล่นใหม่นะก็ เอาง่ายนะครับคือเป็น rank ที่อยู่ประมาณ0ถึง25นะครับซึ่งคือทุกอย่างที่แบบผมเตรียมมาทั้งหมดนี้นะครับก็ เรียกได้ว่าอยู่ต่ำกว่า rank 25 ทั้งหมดเลยนะครับซึ่งก็ ในส่วนของตัว loadout แรกนะครับคือเกี่ยวกับแบบพวกเรียกได้ว่า multi-purpose กันนะคือตัวปืน loadout นี้ทั้งหมดของผมนะครับคือเรียกได้ว่าแบบเป็น ปืนที่แบบเหมาะสำหรับทุกสถานการณ์นะครับคืออย่างปืนที่แบบผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับคือปืน ASVAL นะครับหรือก็คือ ASVAL นั่นแหละนะก็ไม่รู้ว่าแบบมันจะต้องพูดว่ายังไงนะครับคือเอาง่ายๆครับคือตัวปืนนี้เนี่ยคือหนึ่งในปืนที่ผมเรียกได้ว่าเหมาะสำหรับทุกสถานการณ์จริงๆนะครับก็คือแบบมันก็จะแบบเอาไปเล่นใช้เล่นกับแบบพวก Objective อะไรอย่างงี้หรือไม่ก็แบบพวก เรียกได้ว่าแบบเล่นในแบบ long range อะไรประมาณนี้เนี่ยคือใช้ได้หมดจริงๆนะครับเพราะแบบมันคือหนึ่งในปืนที่ เรียกได้ว่ามันเก็บเสียงด้วยตัวมันเองอยู่แล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับคือ fire rate ของมันเนี่ยค่อนข้างสูงพร้อมกับ damage ที่เรียกได้ว่าปานกลางครับก็ recoil มันต่ำเนอะอีกอย่างหนึ่งนะคือผมสามารถแบบยิงข้าม map ได้แบบชิวๆเลย เพราะว่าโอ้ต่อไปในส่วนของตัว secondary นะครับหรือก็คือตัวปืนพกนะครับก็คือจะขอแนะนำเป็นตัว M1911 นะครับเพราะว่าในส่วนของตัวปืนนี้เนี่ยมัน เรียกได้ว่า fire rate อ่ะ มันสูงนะครับคือมันสูงแบบเท่าที่คุณสามารถกดได้เลยอ่ะคือ แบบเพื่อนๆกดได้เร็วแค่ไหนอ่ะมันก็สามารถยิงได้เร็วแค่นั้นนั่นแหละนะครับคือตัวปืนนี้เนี่ยผมใส่ตัว Delta Sight นะครับบาเรลคือ muzzle brake นะครับต่อไปก็คือ Red Laser แล้วก็.45 ACP หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันสามารถ2ช็อตที่ตัวได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าใส่.45 ACP มีคนอยู่หรือเปล่า ซึ่งต่อไปเนี่ยก็คือเป็นในส่วนของตัว Scout นะครับหรือก็คือ CQC นะก็ไอตัวนี้เนี่ยคือมันเรียกได้ว่าแบบยังไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะในส่วนของตัว loadout นี้นะครับ เพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยมันยังเป็นแบบช่วงที่แบบมีการทั้ง buff แล้วก็แบบมีการทั้ง nerf เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอย่างตอนนี้เนี่ยคือ MP7 นะครับมันเพิ่งได้รับการ buff นะครับ โอเคนะครับ คือมันเพิ่งได้รับการ buff อย่างหนึ่งนะครับ ตรงที่ว่ามันได้กระสุนเพิ่มนะ แล้วก็คือได้กระสุนเพิ่มค่อนข้างเยอะอะโอ้โว้โว้โว้ คือว่าแบบมันค่อนข้าง OP ในตัวของมันเองอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า recoil ของมันเนี่ยถือว่า ค่อนข้างต่ำมากจริง ๆ นะครับ แล้วก็มันมีความแม่นยำค่อนข้างสูงนะครับ ซึ่งต่อไปนะคือในส่วนของตัว secondary นะครับ คือตัวปืน Glock 18C เนอะซึ่งก็เพื่อให้เข้ากันนะครับ คือมันก็แหงแล้วแหละ เพราะว่าผมพูดถึงเรื่อง CQC นะครับ คือคงไม่มีใครที่แบบคิดที่จะแบบ เอาปืนพกอะที่แบบเป็น semi นะครับ คือ spam click แบบ วิ่งเข้าไปหากลุ่มศัตรูอะแล้วแบบ spam click เนอะก็เอาเป็นในส่วนของตัวปืน Glock 18C นะคือมันคือแบบเรียกได้ว่าเป็นปืนที่ มันเป็น automatic นะครับ แล้วคือแบบมันยิงแบบโคตรที่จะเร็วอะ คือยิง 1,100 นัดต่อนาทีนะครับ ซึ่งคือเราไม่ต้องเล็ง นะครับ คือถ้าเล็งเนี่ยคุณจะมีปัญหานะครับ เพราะว่า มันมีปัญหาจริงๆ ดูสิ <laughs> คือ recoil อยู่ตรงเนี้ย ดีดขึ้นไปถึงตรงนี้นะครับ แต่ว่าแบบผมไม่เล็ง นี่ คือ recoil มันต่างกันเยอะมากจริง ๆ นะครับ ก็ไม่ต้องเล็งเอาง่ายๆนะครับ คือใส่เลเซอร์นะครับ เอาง่ายๆคือใส่เลเซอร์ ซึ่งคือตัว setup ของตัวปืนของผมตรงนี้นะครับหรือว่าแบบเพื่อนๆอยากจะเอาไปใช้นะครับ คือ ของผมเนี่ยจะเป็นตัว Delta Sight Suppressor โอเคโอเคโอเค มันมีระเบิดนะครับ Suppressor Red Laser แล้วก็ 33 Mag นะครับ ซึ่งก็คือpurpose ของตัว setup ทั้งหมดนี้ของผมนะครับ คือการที่แบบผมสามารถสแปมได้ในระยะหนึ่งนะครับ ก็เผื่อว่าแบบผมมีปัญหาเรื่องการยิงไม่โดนอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ผมยิงพลาดนะครับ ซึ่งต่อไปเนี่ยก็คือในส่วนของตัว support หรือก็คือในส่วนของตัว medium range นะครับ ก็คือแบบระยะกลาง แล้วก็เหมาะสำหรับการแบบไปลุย objective แล้วแหละนะครับ เพราะว่าเรียกได้ว่าผมตัดสินใจเลือกในส่วนของตัว Battle Rifle แยกออกมาจากตัว LMG นะครับ เพราะว่าตัว Battle Rifle เนี่ย เรียกได้ว่า damage สูง นะครับ คือ damage เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบสูงมากนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ คือ reload speed ของมันเนี่ยไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับ คือตัวนี้นะครับคือ M14 เฉยๆนะครับ ก็ setup ของตัว M14 ของผมนะครับ คือตัว EOTech นะครับ 552 Muzzle Brake Blue Laser Skeleton Grip แล้วก็ 6.5 มิลลิเมตรนะ ก็โอเค นี่คือ recoil นะครับ ซึ่งคือเรียกได้ว่าแบบ recoil เนี่ยไม่มีเลยนะครับ แล้วคือเป็นปืนที่แบบหยิบกระสุนมาได้ค่อนข้างเยอะ โอเคถือว่าเป็นหนึ่งในปืนที่แบบเรียกได้ว่าควรที่จะแบบตัดสินใจที่จะใช้นะครับ ผมไม่ค่อยแนะนำให้แบบยิงระยะไกลเท่าไหร่นะ เพราะว่า recoil ของมันเนี่ยเรียกได้ว่าแบบ ยังค่อนข้างดีดอยู่ระดับหนึ่ง โอเคโอเคโอเค recoil ของมันเนี่ยยังค่อนข้างดีอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าถามว่าแบบจะยิงระยะไกลได้ไหมก็สามารถยิงได้แหละนะครับ แต่ว่าถ้าแบบยิงแบบ automatic อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือเราไม่สามารถยิงได้นะ เพราะว่า มันดีด นะครับ มันดีด ปึ๊บโอเค ได้อีกหนึ่ง kill นะครับ ต่อไปก็คือในส่วนของตัวอันsecondary โอเค ไม่เห็นนะครับ ก็ secondary นะครับ ก็คือเหมือนเดิมเลยนะ ก็คือ M1911 นะครับ ก็คือตัว optic คือ Delta Sight Muzzle Brake Under Barrel คือ Red Laser และอย่างสุดท้ายก็คือ.45 ACP นะครับ ก็ ไม่มีปัญหาเท่าไหร่นะครับ ว่าแบบจะเอาหรือเปล่าหรือไม่เอานะครับ เพราะว่าคือตัวปืนนี้เนี่ยมันเหมาะอย่างเดียวนะครับ คือตรงที่ว่าเราสามารถ2ช็อตที่ขาได้นะ ก็ ผมชอบตัวนี้แหละนะ คือมันสามารถ2ช็อตที่ขาได้ประมาณนั้นแหละนะครับ ก็ถือว่าเป็นแบบ loadout ที่แบบเหมาะสำหรับการแบบCQC ระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เหมาะสำหรับ CQC มากถึงขั้นแบบพวก Scout อะไรประมาณนี้นะ ก็ถือว่าจบสำหรับในส่วนของตัว Scout แล้วกัน เอ้ย โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวไปในส่วนของตัวแบบพวก long range นะครับ หรือก็คือแบบพวก sniper อะไรประมาณนี้กันนะฮะ
5 minutes later.
โอเคนะนี่ก็คือในส่วนของตัว loadout สุดท้ายนะ ซึ่งผมก็แบบได้ทำการเปลี่ยนแบบมาให้มันเหมาะสำหรับแบบ long range เรียบร้อยนะ ซึ่งก็คือ loadout สุดท้ายเนี่ยคือตัว SKS นะครับ ซึ่งปลดล็อก rank 13เนอะก็จะใช้ในส่วนของตัว Delta Sight Compensator Vertical Grip Full Stock นะครับ แล้วก็กระสุนทั่วไปนะ ก็ไอตัวนี้นะครับมันจะ เรียกได้ว่าแบบเป็น long range นะครับ เพราะว่าเราสามารถแบบใช้เป็น sniper ได้นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งครับ คือสมมุติว่าถ้าแบบมีศัตรูอ่ะแบบย่องเข้ามาหลังเราอะไรประมาณนี้นะ คือเราสามารถใช้ตัวปืนนี้เนี่ย CQC ได้ด้วยเหมือนกัน นี่ นะครับ เพราะว่ามันเป็นปืนที่แบบมี damage 2ช็อตที่ตัว โอ้เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในปืนที่แบบ ค่อนข้างดีมากจริง ๆ นะครับ เพราะว่าrecoil ของมันอ่ะ มันค่อนข้างจะแบบเสถียรมากนะ ก็เรียกได้ว่าแบบทุกนัดอะถ้าแบบเล็งโดนนะ ก็สามารถยิงโดนได้นะครับ เพราะว่าตัว bullet drop ของตัวปืนนี้เนี่ย มันแทบจะเป็นศูนย์เลยนะ เพราะว่าเอาง่ายๆนะ คือแบบยิงข้าม map อะเราไม่ต้องกะนะครับ คือไม่ต้องกะระยะ เนี่ยโอเค เรียบร้อยนะครับ ก็อย่างหนึ่งนะครับ คือข้อดีของตัว ข้อดีของตัวปืนนี้นะครับ คือมันสามารถยิงทะลุกำแพงเป็นส่วนใหญ่ได้นะ ก็คือ สมมติว่าถ้าแบบเพื่อนๆสงสัยนะว่าแบบมีศัตรูแบบซ่อนอยู่ตรงมุมอย่างเงี้ยนะครับ คือเพื่อนๆสามารถแบบยิงสแปมไปได้นะ เพราะแบบมันมีอยู่ 20 นัด แล้วก็มี fire rate ที่แบบค่อนข้างสูงอยู่นะครับสำหรับแบบพวก DMR นะ ก็ สามารถใช้ตัวปืนนี้เป็นปืนหลักได้เลยนะครับ คือถ้าแบบเอาไป CQC อ่ะจะแบบไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะว่าคือ player ส่วนใหญ่ถ้าแบบจะไป CQC อ่ะเขาจะใช้ไม่แบบพวกปืน automatic กันนะครับ ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าแบบเป็นclose range นะครับ ก็สามารถใช้ได้ถ้าแบบตกใจอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งคืออีกหนึ่งในปืนหนึ่งที่แบบเป็น secondary นะครับ ก็ผมก็จะแบบใช้เป็นตัวปืน Glock เหมือนเดิมนะ เพราะว่า คือเรียกว่าแบบมันซ้ำไปซ้ำมาแล้วแหละนะ เพราะว่าไอตัว secondary เนี่ย มันค่อนข้างมีจำกัด นะครับ คือแบบมันค่อนข้างที่จะแบบมีจำกัดมากจริงๆ เพราะว่าsecondary ที่มันปลดล็อกในช่วงแบบ rank 0ถึง25 เนี่ย คือ มันแทบจะไม่มีเลยนะครับ คือมีน้อยมากที่แบบปลดล็อกแล้วแบบมันใช้งานได้ตามที่แบบมันควรจะเป็นในแต่ละสถานการณ์ต่างๆอะไรประมาณนี้นะครับ ต้องยิงให้โดน ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าแบบเรียกได้ว่าทำการ cover ทุก loadout ที่ผมแนะนำเรียบร้อยนะครับ เพราะว่ามันเป็น loadout ที่เรียกได้ว่าแบบน่าจะตอบโจทย์สถานการณ์ทุกสถานการณ์ที่แบบ เรียกได้ว่าไม่หายากมากขนาดถึงกับขั้นว่าแบบเดินเข้ามาแล้วแบบเจอศัตรูทั้งทีมอะไรประมาณนี้นะครับ แบบลุมอยู่อะไรประมาณนี้แหละนะครับ ก็คือส่วนถือว่าแบบเป็น one to one combat อะไรประมาณนั้นนะครับ ระเบิด โอเค เรียบร้อยนะครับ ซึ่งก็ ถือว่าก็ประมาณนี้แหละนะครับ ก็ถือว่าแบบ cover ทุกอย่างแล้ว เลื่อนเลยสิ